สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงานการเงิน ประจำเดือนกรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ลัคนาราศีสิงห์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายน ดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวแห่งอุปสรรคปัญหายังคงเล็งลัคนา แต่ดาวประจำตัวในครึ่งเดือนแรกอยู่ในภพแห่งความสำเร็จ ดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวสุภเคราะห์ใหญ่สถิตอยู่ในภพการงาน ครึ่งเดือนหลัง ดาวประจำตัว ดาวการงาน และดาวการเงิน สัมพันธ์กันดี แต่อยู่ในภพวินาศ ชีวิตมีปัญหา เจอมรสุมลูกแล้วลูกเล่า เหมือนจะจบแต่ไม่จบ มองไปเบื้องหน้าก็ยังเห็นปัญหา แต่ดาวเสาร์สอนให้รู้ว่าควรอยู่กับปัจจุบัน เพราะปัญหาที่เจอก็แก้ได้ผ่านพ้นหมด ไม่ต้องกังวลล่วงหน้ากับปัญหาที่ยังมาไม่ถึง เพราะก็จะผ่านพ้นหมดเช่นกันค่ะ ลัคนาราศีกันย์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคม ดาวประจำตัวและดาวการงานอยู่ในภพแห่งความสำเร็จ ดาวการเงินย้ายจากภพการงานมากุมดาวประจำตัว แต่มีดาววินาศตามมาด้วย ดาวมรณะกุมดาวที่อยู่อาศัย ดาวราหูซึ่งเป็นดาวแห่งอริศัตรูยังเล็งลัคนา ดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุ้มภัย มีศัตรูคู่แข่งคอยชิงดีชิงเด่น พยายามกดดันขับไล่ ท้อเพราะเหมือนโดนขับไล่ แต่จริงๆใครก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะผู้ใหญ่ยังเมตตาอยู่ เพียงแต่ผู้ใหญ่ก็ช่วยแก้ปัญหาศัตรูในที่ทำงานไม่ได้ ตั้งใจทำหน้าที่ของตนเองต่อไป ศัตรูมีเกณฑ์จะแพ้ภัยตัวเองไป เพราะบุญหนุนดวงอยู่ พอศัตรูพ่ายจะกลับมายิ่งใหญ่ค่ะ ลัคนาราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม ดาวประจำตัวอยู่ในภพแห่งอุปสรรคปัญหา แต่เป็นเกษตรช่วงครึ่งเดือนแรก แล้วย้ายเข้าภพที่ดี เป็นประและราชาโชค ดาวการงานอยู่ในภพมรณะ ก่อนย้ายเข้าภพแห่งความเจริญรุ่งเรือง มีดาววินาศและดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาสัมพันธ์ ดาวการเงินเล็งลัคนา ครึ่งเดือนแรก งานมีปัญหาหนัก เกิดความผิดพลาด เกือบไม่รอด แต่รอด แถมพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส แก้ไขความผิดพลาดได้ดี ครึ่งเดือนหลังได้รับการยอมรับนับถือ ฝีมือเป็นที่ประจักษ์ เหนื่อยแต่สำเร็จ ได้เงินคุ้มค่า มีโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยค่ะ ลัคนาราศีตุล หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง สิบห้า พฤศจิกายน ดาวประจำตัวอยู่ในภพแห่งความเจริญรุ่งเรือง ก่อนย้ายเข้าภพการงาน ภพการงานมีดาวแห่งความรุ่งเรืองสถิตอยู่ ดาวการเงินเป็นเกษตร แต่ครึ่งเดือนหลังย้ายเข้าภพมรณะ อ่อนกำลังแต่เป็นราชาโชค ดาวเพื่อนและลูกน้องอยู่ในภพเรือนเสียหาย แต่ดาวผู้ใหญ่ดีโดดเด่น มีดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เล็งภพการงาน ดาวโชคลาภสัมพันธ์ดีกับดาวประจำตัว การงานมีปัญหาเรื่องคน แต่ผู้ใหญ่เมตตาช่วยเหลือจึงผ่านพ้นได้ เนื้องานราบรื่นดี เงินเข้าแน่นๆ ทั้งเงินจากการทำงานและจากโชคลาภ แต่อาจสุรุ่ยสุร่ายหรือมีรายจ่ายหนัก เช่นซื้อบ้านซื้อรถ เก็บเงินไม่อยู่ได้มาก็หมดไปค่ะ ลัคนาราศีมีน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคม ถึง สิบสอง เมษายน ดาวประจำตัวและดาวการงานอยู่ในภพแห่งการติดต่อสื่อสารและการเดินทาง กุมกับดาวมฤตยู ดาวการเงินเป็นเกษตรช่วงครึ่งเดือนแรก แล้วย้ายมากุมดาวประจำตัวในครึ่งเดือนหลัง ดาวราหูซึ่งเป็นดาววินาศและดาวแห่งสีสันบันเทิง ทับลัคนา ใครที่ทำงานเกี่ยวกับสื่อโซเชียลออนไลน์ งานบันเทิง งานกลางคืน จะได้เงินดีมาก จะมีชื่อเสียงโด่งดัง ที่ไม่เกี่ยวควรนำสื่อโซเชียล หรือเทคโนโลยีใหม่ๆมาใช้ในการทำงาน ก็จะโดดเด่นขึ้น เงินเข้าอุตลุด แต่อาจต้องเสียเงินซ่อมแซมบ้านหรือรถ และต้องระวังใช้จ่ายฟุ่มเฟือยด้วยค่ะ ลัคนาราศีเมษ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม ดาวประจำตัวเป็นเกษตรในภพตนเอง ก่อนย้ายเข้าภพการเงิน เป็นประและราชาโชค ดาวแห่งความเจริญรุ่งเรืองอยู่ในภพการเงิน ดาวการเงินอยู่ในภพแห่งการสื่อสารและการลงหลักปักฐาน มีดาวแห่งการริเริ่มใหม่ประกบ ดาวการงานอยู่ในภพแห่งความสำเร็จ ดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในภพการงาน ผู้ใหญ่เมตตาให้งานใหญ่มาพร้อมกับเงินก้อนโต งานหนักหน้าที่รับผิดชอบสูง แต่ทำได้ดี คนรอบข้างช่วยเหลือดี เงินเข้าเยอะ แต่อาจเก็บเงินไม่อยู่ มีเกณฑ์ใช้จ่ายจุกจิกเรื่องซ่อมแซมข้าวของ ระวังเสียเงินฟรีจากการโดนหลอกให้ลงทุนด้วยค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ลัคนาราศีกุม หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคม ดาวประจำตัวอยู่ในภพการเงิน ดาวการงานเป็นเกษตรอยู่ในภพแห่งการสื่อสาร สังคมเพื่อนฝูง และการเดินทาง ก่อนย้ายเข้าภพแห่งความมั่นคง เป็นประและราชาโชค ดาวการเงินคือดาวพฤหัสเป็นปทุมเกณฑ์ ดาววินาศยังคงทับลัคนา การเงินดีมาก พีคมาก เงินจากงานหลักก็มั่นคงอยู่แล้ว ยังมีเงินจากงานเสริมและโชคลาภอีก ใช้เงินสนุก แต่ระวังเจ้านายเพ่งเล็ง หรือลูกค้าเรื่องมาก แถมลูกน้องอาจสร้างปัญหา แต่ช่างมันก่อน ตอนนี้เงินเฟื่องฟู มีความสุขกับการใช้เงิน เก็บเงินไปก่อน อยู่ให้เป็น ไม่เถียงผู้ใหญ่ก็รอดค่ะ ลัคนาราศีมังกร หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์กุมลัคนา ดาวประจำตัวอยู่ในภพการเงิน ดาวการงานอยู่ในภพแห่งอุปสรรคปัญหา ก่อนย้ายมาเล็งลัคนา มีดาวมรณะ ดาวอริ และดาวแห่งความเจริญรุ่งเรืองมาสัมพันธ์ ดาวการเงินอยู่ในภพแห่งการติดต่อสื่อสาร ดาวโชคลาภเป็นเกษตร แล้วย้ายไปเป็นราชาโชค เด่นเรื่องเงิน ได้จับเงินก้อนโต อาจได้มาจากการทำงาน จากมรดก หรือถูกรางวัลใหญ่ งานมีปัญหาหนัก เนื้องานยาก คู่แข่งเยอะ ลูกน้องพึ่งไม่ได้ ต้องสู้ไม่ถอย ถ้าไม่ท้อ ประกอบกับบุญเก่าเกื้อหนุน ผู้ใหญ่ก็ยังเมตตา จะผ่านพ้นทุกอุปสรรคปัญหาค่ะ ลัคนาราศีธนู หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคม ดาวประจำตัวอยู่ในภพแห่งอุปสรรคปัญหา ดาวการงานอยู่ในภพมรณะ ดาวการเงินอยู่ในภพแห่งการเดินทางและการสื่อสาร ดาวผู้ใหญ่และลูกน้องจะย้ายเข้าภพเสียหาย ดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์กุมลัคนา งานมีการเปลี่ยนแปลง ถ้าไม่เปลี่ยนจะอึดอัดมาก เปลี่ยนแล้วดีขึ้นหน่อย แต่อาจเจอเจ้านายหรือลูกน้องที่คอยกดดัน หรือขัดแข้งขัดขา ทางที่ดีต้องไม่สร้างศัตรู ทำงานเงียบๆ ไม่เถียง ไม่สู้ จะรอด การเงินยังมั่นคง งานที่เกี่ยวกับการเดินทาง หรือการต่างประเทศจะโดดเด่นมาก มีโชคลาภจากการเดินทาง มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยให้มีสติ เลี่ยงศัตรูได้ค่ะ ลัคนาราศีพฤษภ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึง สิบสี่ มิถุนายน ดาวประจำตัวอยู่ในภพการเงิน ก่อนย้ายเข้าภพแห่งการสื่อสารเจรจาและการเดินทาง ดาวการเงินอยู่ในภพแห่งการสื่อสารเจรจาและการเดินทาง ดาวประจำตัวและดาวการเงินสัมพันธ์กันดี มีดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เล็งด้วย ดาวการงานอยู่ในภพแห่งความสำเร็จ ดาวแห่งความรุ่งเรืองอยู่ในภพการงาน มีดาวโชคลาภและดาววินาศกุมลัคนา ชีวิตหวือหวา เดี๋ยวไปโน่นมานี่ สนุก การงานคึกคัก ได้เที่ยว ได้พักร้อน เรียกว่า work hard play hard การเงินได้มาใช้ไป แต่ใช้ไปเพื่อความสุข และมีให้ใช้เรื่อยๆ อาจได้โชคลาภจากผู้ใหญ่ แต่ระวังใช้ชีวิตสุดเหวี่ยงเกินไป อาจเจ็บป่วยได้ค่ะ ลัคนาราศีกรกฎ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบห้า สิงหาคม ลัคนามีดาวแห่งการเดินทางและดาววินาศสถิตอยู่ ดาวการงานเป็นเกษตร ก่อนย้ายเข้าภพแห่งความสำเร็จ ดาวการเงินอยู่ภพวินาศ แล้วย้ายมาทับตัว ดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เล็งลัคนา ดาวผู้ใหญ่กุมดาวการงานเป็นคู่สมพล เจ้านายหรือลูกค้าให้โชค ได้โปรเจกต์ใหญ่ หรือมีลูกค้ารายใหญ่พุ่งเข้าหา เป็นงานที่ตรงกับความรู้ความสามารถ ได้แสดงฝีมือ มีโอกาสก้าวหน้า แต่เหนื่อย ต้องเดินทางเยอะ หรือต้องทำโน่นทำนี่ไม่หยุด ที่เคยขอพรด้านการงานไว้ พรอาจสำฤทธิ์ผล การเงินครึ่งเดือนแรกต้องประหยัด ครึ่งเดือนหลังเงินทับตัว มีโชคลาภด้วยค่ะ ลัคนาราศีมิถุน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคม ดาวประจำตัวอยู่ในภพการเงิน ดาวแห่งสังคมเพื่อนฝูง ดาวแห่งการริเริ่มใหม่ และดาววินาศกุมลัคนา ดาวการงานอยู่ในภพวินาศ ดาวแห่งการสร้างเงินสร้างรายได้ ครึ่งเดือนแรกเป็นเกษตร อยู่ในภพแห่งความสำเร็จ ครึ่งเดือนหลังย้ายเข้าภพวินาศ มากุมกับดาวการงาน มีโอกาสใหม่ๆด้านการงาน แต่การแข่งขันสูง ต้องสู้เพื่อช่วงชิงโอกาสนั้น ดีที่มีพลังบวก จึงสู้ยิบตา พร้อมรับมือกับคู่แข่ง สุดท้ายได้ชัยชนะมาแบบหืดขึ้นคอ แต่ก็ภูมิใจ การเงินสัมพันธ์กับการแข่งขัน ถ้าลงแข่งมีสิทธิชนะ การเงินก็ดีตามไปด้วย คนรอบข้างดี มีคู่แข่ง แต่ก็แข่งกันแบบแฟร์ๆค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยนะคะ ใช้นามปากกาว่ากอใจค่ะ มีนิยายในรูปแบบของ อีบุ๊ก นะคะ อยู่ในเว็บ เม็บ อีบุ๊ก ถ้าสนใจก็แนะนำให้ไปหาซื้ออ่านกันได้นะคะ ลิงก์ของเว็บแปะเอาไว้ให้ตรง description หรือว่าตรงคอมเมนต์ใต้คลิปค่ะ แล้วก็ท่านที่ชื่นชอบการฟังนิยายเสียงนะคะ เกดมี YouTube ช่องนิยายเสียงชื่อว่าช่องกอใจนักเขียนค่ะ สามารถเข้าไปฟังนิยายเสียงของเกดได้ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ